เรามาดูกันที่ข้อ24 ข้อ24 ของคำถามท้ายบทรองสุดท้ายละ เขาบอกว่ากทำงานได้เป็นส่วน2ส่วน3ของงานที่ขอทำได้ ถ้ากและขอช่วยกันทำงานอย่างหนึ่งเสร็จภายในเวลา 12 วัน อยากทราบว่าขอทำงานนั้นคนเดียวจะเสร็จในเวลากี่วัน กำหนดตัวแปรก่อนอย่างแรกเลย ขอทำงานนั้นคนเดียวเสร็จในเวลากี่วันงั้นพี่ให้ ขอทำงานคนเดียว เสร็จในเวลา x วัน แล้วใน1วัน ขอทำงานได้1ส่วน x ส่วนใช่ป่ะ เพราะว่า x วันถึงเสร็จไง เสร็จแล้วเขาบอกว่ากทำได้แค่2ส่วน3งั้นก็แปลว่าใน1วัน ก็ทำงานได้2ส่วน3ของขอไง ก็คือ2ส่วน3คูณด้วย1ส่วน x ก็เป็น2ส่วน 3x งั้นถ้าช่วยกันทำใน1วันกและขอทำงาน ได้ อุ๊ย ตกขอ1ส่วน x บวก2ส่วน 3x แล้วเขาบอกว่าเขาช่วยกันทำเสร็จในเวลา12วัน งั้นก็แปลว่าตั้งสมการเลยก็เป็น1ส่วน x บวก2ส่วน x ทำ12วันใน1วันก็ได้1ส่วน12ส่วน ตอนนี้เราได้สมการแล้วค่ะ ตั้งสมการกับกำหนดตัวแปรเสร็จแล้ว เสร็จแล้วต้องทำไงต่อ เราต้องมาแก้สมการกัน แก้สมการเลย1ส่วน x บวก2ส่วน 3x เท่ากับ1ส่วน12ข้อนี้ x ห้ามเป็น0ใช่ป่ะ ตัวส่วนห้ามเป็น0จำไว้ x ไม่เท่ากับ0แก้สมการเลย พี่ขอเอา 12x คูณ 12x ใช่ป่ะ คือตัวคอรนอของส่วน เข้าตลอดทั้งสมการ คูณก็จะได้เป็น1ส่วน x คูณ 12x บวก2ส่วน 3x คูณ 12x ข้อนี้เลขไม่ยากนะ บวก1ส่วน12คูณ1ขอโทษค่ะ คูณ 12x x ตัด x 3x ตัด 12x เป็น4 12ตัด12เหลือ12บวก4คูณโทษค่ะ2คูณ4เป็น8เท่ากับ x งั้น x เท่ากับ20อุ้ยง่ายได้มาก เสร็จแล้วได้ละ x เป็น20งั้นพี่จะตรวจคำตอบ ให้แทน x เป็น20ใช่ไหม x เท่ากับ20ลงในสมการ1ส่วน x บวก2ส่วน 3x เท่ากับ12 1ส่วน x คือ1ส่วน20บวกกับ2ส่วน3คูณ x คือ20เท่ากับ1ส่วน12 1ส่วน20บวกกับ2ตัดกับ20เป็น10ก็ได้เป็น1ส่วน30เท่ากับ1ส่วน12คอรนอของ20กับ30คือ60งั้นคูณ3ทั้งบนทั้งล่างอันนี้คูณ2ทั้งบนทั้งล่างก็เป็น3บวก2ส่วนด้วย60เท่ากับ12 3บวก2ได้5 5ตัดกับ60ข้างล่างเป็น12 12เท่ากับ12งั้นตอบเลยว่าสมการนี้เป็นจริง งั้นพี่ขอกลับมาสรุปตอบที่หน้าโจทย์ของเรา เขาบอกว่า อยากทราบว่าขอทำงานนั้นคนเดียวจะเสร็จในเวลากี่วัน แล้วเมื่อกี้เรากำหนดให้ขอทำงานคนเดียวเสร็จในเวลา x วัน งั้นตอบเป็นค่า x เราได้ x เป็น20งั้นตอบเลยว่าขอ ทำงาน นั้น คนเดียว จะเสร็จในเวลา กี่วันนะ20วัน โอเคค่ะ
อย่าลืมกด subscribe นะคะ